ดีตรงนั้นแหละ
ชอบใช่ไหมครับ แบบเนี้ยต้องเรียกผมบ่อยๆนะ
ถ้าอยากจะให้ฉันเรียกบ่อยๆอ่ะ ฉันว่าเธอต้องบริการฉันให้ถึงใจมากกว่านี้แล้วแหละ
ได้สิครับ
ไอคนนี้อีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่พี่จะเลิกใช้เงินไปกับอะไรพวกนี้สักทีอะ
นี่ หยุดมองน้องสาวฉันได้แล้ว ถ้ายังอยากทำงานนี้ต่อ ส่วนเธอก็เลิกยุ่งกับฉันสักทีเหอะ ฉันเป็นพี่แกนะ ไม่ใช่ลูก
ถ้าพี่ให้เงินฉันใช้เหมือนที่ให้ผู้ชาย ฉันจะไม่บ่นสักคำ
คุณครับ ผมว่าผมขอตัวก่อนดีกว่า
ไม่ต้อง คนที่ควรไปอ่ะคือมัน ไม่ใช่เธอ แกออกไปได้แล้วไป เกะกะ
จะเอาแบบนี้ใช่ปะ ได้
ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก เธอทำหน้าที่ของเธอให้ดีที่สุดก็พอ
ได้ครับ วันนี้ผมเหนื่อยแล้วอะพอแค่นี้แหละ
อืม รู้แล้ว
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอก ก็แค่คิดว่า เอาไงต่อ
คุณนี่มันร้ายจริงๆนะ
ทำไงได้ ก็พี่แมรี่เขาอะร้ายใส่ฉันก่อนนี่นะ แต่ฉันคิดถูกแล้วแหละที่ให้คุณทำแบบนั้นนะ ก็หุ่นคุณแซ่บขนาดนี้นี่นะ เป็นใครจะอดใจไหว
คุณชมผมแบบเนี้ยอยากได้อะไรหรือเปล่า
ไม่เอาหรอก คุณเหนื่อยแล้วนี่
นี่ขนาดฉันไม่ได้ให้เงินแกนะ แกยังมีปัญญามาร้านหรูแบบนี้เลย
พอดีผู้ชายหนูเขารวยอะเลยได้กินของดีๆแบบนี้ตลอด
ปากดีไปเหอะ เขาได้แกแค่ครั้งเดียว เดี๋ยวเขาก็เฉดหัวแกแหละ
งั้นพี่ก็ลองถามผู้ชายหนูดูสิ ว่าเขาได้แล้วจะทิ้งไหม
รอนานไหมครับ ห้องน้ำคนเยอะมากเลย
นี่เน็ต เธอมาอยู่กับเพนนี่ได้ไงอะ
ก็เขาเป็นผัวหนู จะอยู่กับหนูก็ไม่แปลก
นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
ผมไปหลอกอะไรคุณครับ คุณให้ผมทำอะไร ผมก็ทำให้ จริงไหม
ขอบคุณมากนะคะพี่สาวที่เอาเงินทั้งหมดอะไปให้ผู้ชายคนนั้น ตอนนี้หนูอะไม่ลำบากไปอีกนานเลยล่ะ
อ้อ เกือบลืมไป คนที่คุณควรรักเนี่ย คือน้องสาวตัวเองนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้อย่างผม เลิกโง่ได้แล้วครับ
เออ